สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเรามีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง แปด จุดสำคัญตรวจเช็คสภาพรถก่อนเดินทางไกลครับ อย่าให้การเดินทางไกลของคุณทำให้คุณหัวเสีย เพราะสารพัดปัญหาของรถเสียกลางทางครับ หนึ่ง ตรวจเช็คแบตเตอรี่ก่อน เพราะแบตเตอรี่รถยนต์คือหัวใจหลักสำคัญของการสตาร์ท เนื่องจากเป็นตัวทำหน้าที่ป้อนกระแสไฟฟ้าให้กับระบบเครื่องยนต์ครับ วิธีทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ หนึ่ง ใช้แปรงลวดขัดจนคราบกัดกร่อนครับ สอง ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกโดยเริ่มจากสายไฟขั้วลบก่อน สาม ทำความสะอาดทั้งขั้วบวกด้วยน้ำยาทำความสะอาดแบตเตอรี่โดยเฉพาะครับ สี่ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดครับ ห้า ใช้ผ้าแห้งเช็ดขั้วครับ หก ประกอบกับตามเดิมครับ ข้อที่สองก็คือล้อรถยนต์ครับ ล้อรถยนต์เป็นหนึ่งจุดสำคัญมากใช้ในการสัมผัสกับพื้นถนน ดังนั้นต้องมีการเช็คระยะ เช็คดอกยาง เช็คลมให้เรียบร้อยครับ ข้อสามคือการเช็คสถานะรถช่วงล่างครับ ระบบช่วงล่างถือเป็นศูนย์ถ่วงของการขับขี่รถ ถึงแม้จะค่อนข้างยากสักนิด แต่ทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายครับ ข้อสี่ ระบบเบรกน้ำมันเบรกครับ ระบบเบรกเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญของตัวรถที่ทำให้รักษาชีวิตผู้โดยสารไว้ได้ ระบบเบรกจึงต้องพร้อมใช้งานอยู่เสมอครับ ห้า ระบบไฟและใบปัดน้ำฝนครับ ในบางครั้งที่มีทัศนวิสัยที่ไม่ดีอาจจะต้องใช้ไฟช่วยครับ และเมื่อมีฝนตกก็ต้องใช้ใบปัดน้ำฝน เราควรเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยครับ หก น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องถือเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อระบบกลไกในเครื่องยนต์ครับ ประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องจะดีจะต้องผ่านการใช้งานไม่เกินระยะทางตามที่คู่มือกำหนดครับ เจ็ด หม้อน้ำและระบบระบายน้ำร้อน ระบบระบายความร้อนถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์ครับ เพราะถ้าเกิดความร้อนสะสมมากจะทำให้เครื่องร้อนครับ แปด แผ่นกรองอากาศและระบบแอร์ เป็นชิ้นส่วนที่ช่วยปกป้องเครื่องยนต์จากสิ่งสกปรกหรือสิ่งแปลกปลอมครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Happy DooDee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ และแน่นอนว่าทางคลิปหน้าก็จะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ